คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนถึงทำสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจได้ คำตอบคือ วินัยในตัวเอง และนี่คือ 10 วิธีที่จะทำให้คุณสร้างวินัยได้จริง ข้อที่ 1 เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ อย่าพยายามทำอะไรใหญ่เกินไปตั้งแต่แรก เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น ตื่นให้ตรงเวลา ดื่มน้ำให้พอ ทำสำเร็จแล้วค่อยเพิ่มความท้าทาย ข้อที่ 2 จัดตารางชีวิตให้ชัดเจน ถ้าชีวิตไม่มีแผน คุณจะหลงทางง่ายมาก ลองใช้ To Do List หรือปฏิทิน วางสิ่งที่ต้องทำแบบมีเวลาแน่นอน ข้อที่ 3 ตัดสิ่งรบกวนออกไป โซเชียลมีเดีย การแจ้งเตือนทำให้สมาธิคุณพัง ปิดแจ้งเตือน หรือกำหนดเวลาที่จะเล่น ลดการเสียเวลาไปแบบไร้สาระ ข้อที่ 4 ฝึกความรับผิดชอบกับตัวเอง ถามตัวเองทุกวันว่า ถ้าฉันทำสิ่งนี้ ฉันจะเกิดอะไรขึ้น ความรับผิดชอบจะทำให้คุณลงมือทำแม้ไม่มีใครเห็น ข้อที่ 5 ใช้กฎ 5 นาที ถ้ารู้สึกขี้เกียจให้บอกตัวเองทำแค่ 5 นาทีก็พอ เพราะเมื่อเริ่มแล้ว คุณมักจะทำต่อจนเสร็จ ข้อที่ 6 มีรางวัลและบทลงโทษ ถ้าทำสำเร็จให้รางวัลตัวเอง เช่น ดูหนัง กินของที่ชอบ แต่ถ้าทำไม่สำเร็จ กำหนดบทลงโทษเล็กๆ เช่น งดเล่นมือถือ 1 ชั่วโมง ข้อที่ 7 สร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้มีวินัย จัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย อยู่ใกล้คนที่มีวินัย เพราะสภาพแวดล้อมส่งผลต่อพฤติกรรมโดยตรง ข้อที่ 8 ทำในเวลาที่เหมาะสมที่สุดของตัวเอง บางคนทำงานได้ดีที่สุดตอนเช้า บางคนตอนกลางคืน รู้จักช่วงเวลาของตัวเอง แล้วใช้เวลานั้นให้เต็มที่ ข้อที่ 9 ติดตามผลและปรับปรุง จดบันทึกว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จบ้าง ถ้าพลาดอย่าโทษตัวเอง แต่หาวิธีแก้เพื่อไม่ให้พลาดซ้ำ ข้อที่ 10 ฝึกทำจนเป็นนิสัย วินัยไม่ใช่ทำแค่ครั้งแรก แต่มันคือการทำซ้ำทุกวันจนกลายเป็นตัวตนของคุณ